สวัสดีจ้ามาอีกแล้วค่ะข่าวด่วนข่าวด่วนค่ะคางคากชี้แจงค่ะคางคากชี้แจงคางคากชี้แจงว่าโดนกระทำสวัสดีทุกทุกคนนะคะสวัสดีจ้ามาเร็วไปเร็วจ้าคางคากชี้แจงอ่ะโดนกระทำค่ะ เป็นไงอีโคกโดน4หน่วยงานอบรมเหรอฮะมึงทำไมไม่พูดในส่วนที่มึงกระทำเขาล่ะฮะมึงไปบอกเขาว่ามึงโดนกระทำนะอ้าวอีเลียมมันก็ต้องเข้าข้างมันบอกว่า พอดี อีเลียมช่วยมันช่วยพูดนะเอื้อยเขาเอื้อยก็ดีช่วยพูดนะว่าน้องเขาโดนกระทำอ้าวก็อีเลียมมันเข้าข้างมึงฮะมันเข้าข้างมึงมึงอย่าลืมนะอย่างที่เขาบอกมึงเป็นต่างด้าวเขายังไงเขาก็ต้องเอาคนไทยนะไอการที่มึงพูดยกตีนยกเท้านะถุยน้ำลายเนี่ยพฤติกรรมอย่างเงี้ยไม่มีใครก็ทำนะแล้วก่อนหน้านี้ที่มึงมี คดีปากหมาเนี่ยฮะ ถ้ามึงถูกจริงถ้ามึงโดนกระทำจริงทำไมเขาตัดสินว่ามึงต้องเสียเงินวาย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 มีการไปบอกว่าโดนกระทำเหรอ กูบอกได้เลยนะ <coughs> ขอโทษนะทุกคนกูบอกได้เลยนะ เขาฟังในส่วนที่มึงพูดนะแต่ถ้ามีคนแจ้งอย่างเงี้ย <coughs> เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกหรอกว่าใครไปแจ้งถูกไหมคะทุกคน <coughs> ถูกไหมคะเขาก็ไม่บอกมึงหรอกนะไม่ว่าใครจะไปแจ้งหรือ คนนู้นคนนี้ไปแจ้งมึงก็โง่นะอีควายมึงก็โง่นะที่ไปถามเขานะไออย่างที่เขาถามว่าผัวมึงค้าประเวณีหรือว่าค้านู่นค้านี่นะมึงไปถามว่าใครแจ้งอีควายอีโง่อีป.2นะ ใครจะมาบอกมึงนะเวลาตำรวจก็มีไส้ศึกเขาจะบอกไหมคนไหนไส้ศึกคนไหนเอาความลับมาบอกอีควายนะเป็นไงพวกกูด่ามึงแทบตายนะบอกมึงแทบตายนะให้เปลี่ยนพฤติกรรมแม้กระทั่ง FC ที่รักมึงเขาบอกก็สอนมึงมึงยังไม่ฟังเป็นไงวะโดนสัก4หน่วยงานว้ายโดนอบรมนะโดนอบรมมันจริงอย่างที่เขาพูดมึงเป็นต่างด้าวยังไงสิทธิ์มันไม่เหมือนคนไทยกูบอกได้เลยนะแต่มึงอย่ามาอ้างว่ามึงมีลูกเป็นคนไทยนะเดี๋ยวพอลูกมึงอายุ18ลูกมึงก็ต้องคิดแล้วว่าลูกมึงจะเอาทางไหนถูกไหมหลานมึงอะตอนนี้มา17ถูกไหมมันยังมีบัตรประชาชนเดี๋ยว18ดูได้เลยว่าหลานมึงจะเลือกทางไหนถ้าหลานมึงเลือกทางไทยหลานมึงต้องไป ลงทะเบียนนะเกณฑ์อาหารนะแจ้งไปทาง หน่วยงานนะมึงตอนนี้มึงพูดได้นะมึงยังไม่รู้กฎหมายไทยอีกเยอะนะใช่คนเขาแจ้งเพราะว่าอะไรคนแจ้งไปเยอะหน่วยงานต้องมา มันถูกต้องแล้วนะ แล้วมึงจะมาบอกว่ามึงโดนกระทำอะไร ฮะมึงบอกในส่วนของมึงว่ามึงโดนกระทำมึงไม่บอกไปละในส่วนของมึงที่มึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาฮะด่านู่นด่านี่เขาด่ายันลูกยันหลานยังเหลนเขาอะฮะทำไมไม่บอกไปอีควายนะไอการที่เขามาเนี่ยเขาเห็นจากคลิปมึงล้วนๆนะพฤติกรรมมึงล้วนๆแล้วมึงยังมาพูดว่าฝ่ายนู้นเขากระทำหนูนะเขาไม่สามารถตรวจสอบได้เขาจะตรวจสอบได้ยังไงฮะก็พวกกูไม่ได้ไปทำพฤติกรรมเหี้ยๆอย่างมึงไงอีโคกนะแล้วการที่พวกช่องแฉหรือพวกกูนี่ที่ออกมาด่าเนี่ยคือทำไมด่าเพราะว่าสันดานมึงออกมาทางโซเชียลไงถ้ามึงคิดว่ามึงจะหาแดกมึงก็ต้องเปลี่ยนสันดานแต่ถ้ามึงไม่เปลี่ยนสันดานมึงก็โดนหน่วยงานตรวจสอบอย่างนี้แหละกูจะบอกให้เลยนะอีควายนะ หนูก็ยอมรับมึงเพิ่งยอมรับเหรอฮะถ้าไม่มีหน่วยงานเข้าไป 3-4 หน่วยงานที่อบรมมึงเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยมึงจะยอมรับไหมเขาสอนมึงเท่ากับหูออกเข้าขวาออกซ้ายมึงรับฟังไหมมึงก็ไม่รับฟังนะจริงๆมันเขาต้องอบรมผัวมึงด้วยนะอบรมไอ้ป่าห้อยนะไอ้บานผัวมึงอะนะไอ้บาคุคีนะไอ้หยับยางนะต้องอบรมผัวมึงด้วยเพราะผัวมึงอะเป็นคนให้มึงคุ้มกะลาหัวมึงไงฮะให้มึงอยู่ให้ที่พักพิงนะผัวเขาต้องอบรมผัวมึงด้วยผัวมึงต้องบอกมึงไม่ใช่ว่ามึงจะมากลางนะโดยการ ด่าคนไทยนะ แล้วคลิปแต่ละคลิปอ่ะ ออกมาแต่ละคลิปอ่ะเขามีคลิปให้หน่วยงานเขาดูอ่ะเขาก็ต้องเห็นเขาก็ต้องรู้ว่าพฤติกรรมมึงออกมามันมีหลักฐานเห็นได้ชัดแล้วอย่างกรณีมึงพูดว่ามึงโดนกระทำเขาทำหนูหนูเลยต้องทำเขาแล้วมึงปลอมเฟซบุ๊กลูกมึงไปด่าชาวบ้านน่ะมึงทำไมไม่ให้หน่วยงานเขาดูฮะมึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาอ่ะอีควายฮะกูบอกได้ <coughs> กูบอกได้เลยนะพฤติกรรมขอโทษนะคะพฤติกรรมอย่างมึงอะนะยังไงอะเขาก็ไม่เอาต่างด้าวกูบอกได้เลยนะคนไทยเท่านั้นคนไทยเอาคนไทยเท่านั้นกูจะบอกให้นะแล้วมึงมากลางเนี่ยนะมึงก็รู้ตัวนี่ว่ามึงต่างด้าวมึงอย่ามาบอกว่ามึงอยู่เมืองไทย17 ปีแล้วมึงอยู่มา17 ปีมึงเปลี่ยนนิสัยและสันดานไหมฮะมึงก็รู้ว่าสันดานมึงรุนแรงนิสัยมึงรุนแรงมึงปรับเปลี่ยนไหมมึงก็ไม่ปรับเปลี่ยนนะพอมีหน่วยงานเข้าไปทำไมหงอยโดนอบรมเป็นไงอบรมเหรอเดี๋ยวดูนะทุกคนเดี๋ยวก็ไบโพล่าแดกอีกนะเดี๋ยวอารมณ์รุนแรงยาหมดหรือยังฮะสั่งยามาใหม่สิยาหมดแล้วใช่ไหมฮะเป็นไงโอ้โหระทมเป็นไง ทุกข์ใจนะเครียดมึงอย่ามาเครียดมึงสั่งผัวมึงด้วยอย่าปั่นนะถ้าไม่มีการปั่นมึงก็ไม่ดีดถูกไหมมึงสั่งผัวมึงด้วยมึงต้องควบคุมอารมณ์มึงถ้าผัวมึงปั่นมึงก็ต้องอบมึงก็ต้องเก็บอารมณ์มึงไว้นะไอคลิป10 นาทีอ่ะมันทำเสร็จแป๊บเดียวมึงก็ต้องเก็บกดอย่าตามสันดานผัวมึงนะ อย่าห่วงว่าจะไม่มีแดกเวลาทำคลิป10 นาทีมันจะต้องมีดราม่านะมึงก็ต้องปรับเปลี่ยนแต่ถ้าเขามาอย่างนี้กูบอกได้เลยนะเขามาอย่างนี้แล้วมึงยังไม่ปรับเปลี่ยน มึงพูด อย่างตอนนี้ว่า เขามาบอกมึงเมื่อ 2-3 วันนะแล้วมึงออกคลิปมาโอเคมึงยอมรับนะกูเชื่อได้เลยนะ เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งมึงก็ออกมาแตะสั่น นะเพราะอะไรสันดานมึงล้วนๆนะออกมาชี้แจงทุกคนออกมาชี้แจงหนูโดนกระทำนะอีควายเหลี่ยมอีขนตาสามเส้นนะมึงเป็นคนไทยป่ะอีสัตว์ฮะมึงเป็นคนไทยป่ะอีเหี้ย อีหืมนะ มึงนี่นะตอแหลไม่ถูกทางแล้ว มึงเตรียมทัวร์ลงได้เลยนะ Facebook อะนะมึงเตรียมปิด Facebook มึงได้เลยอีเหลี่ยมนะอีควายคนไทยด้วยกันไม่เข้า ข้างเสือไม่เข้าข้างอีต่างด้าวนี่อันนี้เฉพาะอีคกนะคะเฉพาะอีคกนะมึงไปเข้าข้างอีต่างด้าวคืออะไรฮะสันดานเหี้ยๆอย่างเงี้ยฮะ ควายพ่อแม่มึงคนไทยป่ะฮะโอ้โหเห็นผิดเป็นชอบนะไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะเสือกไปช่วยมันพูดอีกเวน นะทุกคนไปก่อนค่ะเขาออกมาชี้แจงนะในเมื่อมีคนอยากรู้เขาออกมาชี้แจงว้ายโดนอบรมได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวแม่งก็ดีดอีกอีเนี่ยนะอารมณ์มันแปรปรวนนะเขาเรียกว่าอะไรสันดานอยู่ได้ไม่นานนะ ตอนนี้ก็พูดว่ายอมรับนะอยู่ตั้งนานเขาสั่งเขาสอนพวกกูด่าแทบเป็นแทบตายไม่ฟังนะ FC ดีๆสอนไม่ฟังเขาเข้าไปเม้นก็ไม่ฟัง ต้องรอหน่วยงาน4หน่วยงานเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหเป็นไงจ๋อยแดกจ๋อยแดกเป็นไงโอ้ยสะใจโว้ยนะ อย่าลืมทำคลิปอีกนะอย่าลืมเวลาทำคลิปนะอย่าลืมพูดดีๆนะอย่าปากหมาอีกนะปากหมาอีกมึงโดนแฉอีกนะมึงตอนนี้ล่ะมาไม่ใช่4หน่วย5หน่วยงานนะมาเป็นทั้งกรมนะอยู่บอกได้เลยนะถึงมึงจะมาถูกต้องแต่ถ้ามึงมากลางเมืองไทยเขา สามารถเอามึงออกได้นะในเมื่อเขาเตือนมึงแล้วแล้วมึงไม่ฟังเข้าใจป่ะโอเคนะอีข้างข้างอีขาเบียดไปก่อนนะคะทุกคน